สวัสดีครับสาระทบทวนวิชาการพยาบาลเด็กและวัยรุ่นในคลิปนี้เป็นคลิปที่ 21 แล้วนะครับเราจะพูดถึงเรื่องของการพยาบาลเด็กโรคหัวใจและหลอดเลือด ก่อนอื่นที่เราจะ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการพยาบาลโรคหัวใจและหลอดเลือดในเด็กนั้นนะเราต้องเข้าใจสรีระของการเด็กที่อยู่ในครรภ์มารดาก่อนนะครับเด็กที่อยู่ในครรภ์มารดานั้น การไหลเวียนของเลือดจะแตกต่างจากผู้ใหญ่ก็คือนะครับเลือดจาก Umbilical Artery จะไหลเข้าสู่นะครับหลอดเลือด Inferior Vena Cava หลังจากนั้นจะไหลเข้าสู่นะหัวใจห้องบนขวาแล้วเลือดก็จะไหลลงที่หัวใจห้องล่างขวานะเลือดจากหัวใจห้องบนขวานอกจากไหลไปที่ล่างขวาแล้วมันจะไหลผ่าน Foramen ovale นะครับไปที่หัวใจห้องบนซ้าย พร้อมๆกันนั้นนะครับเลือดจากนะหัวใจห้องล่างขวาเนี่ยก็จะไหลไปที่หัวใจห้องล่างซ้ายผ่านช่อง VSD นะครับแล้วเลือดนะฮะจากหัวใจห้อง ล่างขวานะครับส่วนหนึ่งก็จะไหลไปที่หลอดเลือด pulmonary artery นะครับเพื่อที่จะ ไป เลี้ยงที่ปอดแต่เนื่องจากว่าปอดยังไม่ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเลือดที่ไหลไปที่หลอดเลือด pulmonary artery เนี่ยจะไหลผ่านช่อง ductus arteriosus นะครับ เข้ามาที่นะ หลอดเลือด aorta แล้วส่งไปเลี้ยงในส่วนต่างๆของร่างกายเช่นเดียวกันกับเลือดจากหัวใจห้องบนซ้ายก็จะไหลมาที่ล่างซ้ายแล้วจากล่างซ้ายก็ไหลเข้าไปที่หลอดเลือด เอออร์ตาแล้วไหลไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายเพราะฉะนั้นเลือดทั้งหมดเนี่ยจะไม่ไปฟอกที่ปอดนะแรงดันในหัวใจห้องขวาเนี่ยจะแรงมากกว่าห้องซ้ายแต่ทันทีที่เด็กคลอดออกมาเนี่ยแล้วหัวใจนะครับก็จะสูบฉีดเลือดไปที่ปอดได้เนื่องจากปอดมีการขยายตัวแรงดันเลือดที่ปอดจะลดลงเมื่อนั้นแล้วนะแรงดันที่หัวใจห้องขวาเนี่ยก็จะน้อยกว่าข้างซ้ายนะเพราะข้างซ้ายต้องสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเพราะฉะนั้นผลจาก ที่เกิดขึ้นนะในแรงดันที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็ทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า left to right shunt ก็คือเลือดนะจากหัวใจห้องซ้ายจะมีแรงดันมากกว่าหัวใจห้องขวานะครับ ทีนี้พอเด็กเกิดออกมาอย่างนี้แล้วนะครับถ้าช่องนะเปิดต่างๆไม่ว่าเป็น foramen ovale VSD หรือ ductus arteriosus นั้นยังมีความผิดปกตินะไม่สามารถปิดได้เพราะนั้นก็จะเกิดพยาภาพต่างๆเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือจะทำให้เกิดโรคหัวใจนะที่ชื่อ เป็นลักษณะของหัวใจแบบไม่เขียวนะครับหรือเรียกว่า acyanotic type นะครับแต่ถ้าเกิดพยาธิสภาพที่แตกต่างไปจากนี้เช่นมีภาวะของ overriding ของ aorta คร่อมระหว่างหัวใจห้องล่างซ้ายล่างขวาเนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็มีหัวใจห้องขวาโตนะครับมีช่อง VSD ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีการตีบของหลอดเลือด pulmonary artery อย่างนี้เราเรียกว่า Tetralogy of Fallot หรือนะครับ TOF ซึ่งตัวนี้จะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าหัวใจโรคหัวใจชนิดเขียวหรือ Cyanotic Type ภาวะที่หัวใจเขียวเกิดจากภาวะที่เกิดภาวะ right to left shunt คือเลือดดำจากหัวใจห้องขวาเนี่ยไหลไปปนกับเลือดแดงหัวใจห้องซ้ายแล้วไหลไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เด็กที่มีอาการนะเป็นโรคหัวใจนะครับถ้ามีอาการเหนื่อยหอบได้ง่ายเนี่ยสิ่งที่นะมารดาควรทำนะครับก็คือนะครับต้องให้เด็กเนี่ยกินนมได้ง่ายขึ้นนะการเลือกใช้จุกนมที่นิ่มและมีรูขนาดโตเนี่ยจะช่วยทำให้เด็กเนี่ยออกแรงดูดน้อยก็จะช่วยลดการทำงานของหัวใจลงนะครับเพราะว่าไม่ต้องใช้แรงมากนะครับ เด็กที่เป็นโรคหัวใจส่วนใหญ่แล้วหัวใจมักจะมีการปรับตัวโดยการเต้นเร็วขึ้นนะครับแต่หัวใจเต้นเร็วขึ้นปั๊บเนี่ยจะทำให้ cardiac output ลดลงเนื่องจากว่าเวลาหัวใจบีบตัวตลอดเวลาเนี่ยเลือดจะไม่สามารถเข้าไปในหัวใจได้เมื่อเลือดเข้าไปในหัวใจไม่ได้มันก็จะไม่มีเลือดที่จะไหลออกมาจากหัวใจได้นะครับเพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยเขาจะให้ยาในกลุ่ม digitalis นะฮะหรือเช่น Lanoxin นะ digoxin นะครับพวกนี้นะครับ จะไปทำให้หัวใจมีการบีบตัวแรงขึ้นแต่ขณะเดียวกันก็จะเต้นช้าลงนะครับแรงขึ้นแต่ช้าลงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนไข้ได้ยาประเภทนี้ไปเราจะต้องฟังเสียงนะ heart rate นะหรือจับชีพจรดูถ้าหากว่ามากกว่านะค่านะ มากกว่าค่านะ ไม่ใช่มากกว่าต่ำกว่าหรือน้อยกว่าค่าปกติของเขานะฮะเราไม่ควรจะให้ยาอย่างเช่นเด็กที่อายุน้อยกว่า1ปีเนี่ยหัวใจชีพจรไม่น่าจะน้อยกว่า100ครั้งต่อนาทีเพราะฉะนั้นถ้ามันต่ำกว่า100ครั้งต่อนาทีเราก็ไม่ให้เด็ก1ปีถึง5ปีถ้าหากว่า ในกรณีที่เด็กอายุ1ปีนะครับนะ1ปีถึง5ปีตรงนี้นะครับนะค่า ชีพจรเนี่ยไม่ควรจะต่ำกว่า80ครั้งต่อนาทีและเด็กโตที่มากกว่า5ปีเนี่ยไม่ควรจะต่ำกว่า60ครั้งต่อนาทีซึ่งตรงนี้นะครับนะถ้าหากว่าต่ำกว่านะเราก็จะไม่ให้นะฮะไม่ให้ยางดยาแล้วก็รายงานแพทย์ว่าที่งดนะเพราะอะไรนะครับแล้วก็ต้องบันทึกไว้ใน record ยาด้วยนะครับ ในเด็กนะฮะที่เป็นโรคหัวใจมันจะมีการปรับตัวของเด็กอันหนึ่งก็คือว่าร่างกายเนี่ยจะสร้างนะครับเม็ดเลือดแดงมากขึ้นนะครับพอสร้างเม็ดเลือดมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้เลือดเกิดการหนืดขึ้นนะฮะหนืดขึ้นนะเลือดข้นนะครับเราเรียกภาวะนี้ว่าภาวะโพลีไซทีเมียนะภาวะโพลีไซทีเมียภาวะโพลีไซทีเมียเนี่ยทำให้นะครับนะทำให้การไหลเวียนของเลือดเนี่ยไม่ค่อยดีแล้วก็เกิดกลายเป็นลิ่มเลือดได้ง่ายนะครับเกิดกลายเป็นลิ่มเลือดได้ง่ายเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคนไข้ก็ต้องการน้ำมากขึ้นนะครับต้องได้รับน้ำอย่างพอเพียงแล้วถ้ามีการพับแขนพับขานะครับจะทำให้นะครับการไหลเวียนเลือดไหลไม่ดีนะครับ นะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องการนั่งพับนั่งอะไรต่างๆนะครับอย่าให้มีการนะพับแขนพับขาทำให้การไหลเวียนเลือดไหลได้ล่าช้าหรือไหลติดขัดทำให้เกิดลิ่มเลือดเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับแล้วมีการติดตามค่ามวลคิดเป็นระยะนะครับแล้วก็นะส่วนเรื่องของการให้ออกซิเจนนะครับไม่ช่วยทำให้เกิดการจับของลิ่มเลือดลดลงนะครับนะเพราะฉะนั้นการให้มันไม่เกี่ยวกันนะครับเพราะว่าเกิดจากภาวะเลือดข้นนะครับ คนไข้ที่ได้รับยานะครับยาซาลิไซเลตนะครับซาลิไซเลตยากลุ่มพวกยาแก้ปวดยาพวกการอักเสบของข้อ พวกนี้นะครับตรงนี้ จะ ช่วยนะฮะจะช่วยนะในกรณีที่มีการอักเสบของข้อนะได้นะแล้วก็อาการก็จะดีขึ้นนะครับ ควรให้เป็นระยะเวลาอย่างน้อย2สัปดาห์นะครับนะหรือจนกว่าอาการจะดีขึ้นในกรณีที่มีการอักเสบของข้อนะครับเกิดขึ้นนะครับ คนไข้ที่เป็นโรคอันหนึ่งเรียกว่า VSD หรือ Ventricular Septum Defect นะครับเป็นโรคที่เกิดจากโครงสร้างของหัวใจซึ่งนะมีรูทะลุระหว่างผนังหัวใจห้องล่างซ้ายกับล่างขวานะครับ คนไข้กลุ่มนี้จะเสี่ยงต่อการเกิดการติดเชื้อที่เยื่อหุ้มหัวใจมากนะทำให้ เยื่อหุ้มหัวใจนะเกิดการอักเสบเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่มีการติดเชื้อในช่องปากหรือมีการทำทันตกรรมนะครับเช่นมีการขุดหินปูนการถอนฟันนะครับจะทำให้เชื้อเข้าสู่ในช่องปากได้ง่าย เข้าสู่จากช่องปากเข้าสู่กระแสเลือดได้ง่ายทั้งนี้เพราะว่าในช่องปากเนี่ยมีเส้นเลือดฝอยเล็กๆจำนวนมากนะครับ โรคหัวใจชนิด VSD นะครับถ้ามีขนาดเล็กขนาดเล็กก็คือขนาดที่ต่ำกว่า3มิลลิเมตรนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเพราะว่า จะสามารถปิดไปได้เองนะครับ แต่ทั้งนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการติดเชื้อโดยเฉพาะการรักษาสุขภาพในช่องปากและก็สุขภาพร่างกายทั่วไปนะครับอย่าให้มีการติดเชื้อถ้าไม่มีการติดเชื้อโอกาสที่ จะปิด VSD ที่ขนาดเล็กจะปิดไปจะเป็นไปได้สูงนะครับ ในคลิปนี้ก็อาจจะต้องจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับติดตามคลิปที่ 22 นะครับเรายังอยู่ในเรื่องของการพยาบาลเด็กโรคหัวใจและหลอดเลือดอยู่นะครับสวัสดีครับ